แบบฝึกท้าทายนะคะ เติมตัวเลขในช่องว่างเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ของจำนวนตามตัวอย่างนะคะ จะเห็นว่าเจ็ดนะคะ ก็เกิดจากสี่บวกกับสามนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเห็นว่าสี่นะคะ ก็เกิดจากสองบวกกับสองนะคะ แล้วก็สามก็เกิดจากสองบวกกับหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นสามนะคะ มีอยู่แล้วศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสามนะคะ สองบวกกับสามก็เป็นห้า นะคะ ห้าบวกกับสามก็เป็นแปดนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้เป็นสามนะคะ มีอยู่แล้วสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกกับหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกกับสองก็เป็นสามนะคะ สามบวกกับหนึ่งก็เป็นสี่ หนึ่งบวกกับสามก็เป็นสี่นะคะ สี่บวกกับสี่ก็เป็นแปดนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อนี้โจทย์กำหนดว่า ไม่ให้เขียนตัวเลขซ้ำกันนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างคำตอบนะคะ ตรงนี้เป็นเลขสอง ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะคะ สองบวกหนึ่งก็จะเป็นสามนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างตรงนี้เป็นสี่นะคะ หนึ่งบวกสี่ก็จะเป็น ห้านะคะ สามบวกห้าก็เป็นแปด